จะชมลูกทั้งทีก็ต้องมีเทคนิคนะคะคุณพ่อคุณแม่ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยพี่หนุ่ยมีเคสคุณแม่ที่มีลูกเป็นโรคซึมเศร้าค่ะ แล้วปรากฏว่าลูกอะไปโรงเรียนแล้วก็โทรมาบอกแม่ว่าเขาลืมกินยาตอนมื้อเช้านะคะ คุณแม่ก็บอกลูกว่าอืมลูกเก่งจังเลย กลายเป็นว่าลูกร้องไห้กลับมานะคะคุณแม่ก็ทักมาที่พี่หนุ่ยว่าทำไมลูกถึงร้องไห้ในเมื่อเขาว่าชมลูกว่าลูกเก่งนะคะ ปรากฏว่าตอนกลางคืนก็ได้ไปพูดคุยนะคะกับเด็ก ซึ่งก็เป็นไปตามคาดเลยค่ะว่าเวลาที่ลูกได้รับคำชมว่าลูกเก่ง เขาจะมาย้อนนึกถึงตัวเองว่าอ้าวแม่ชมอะไรเขาหรอว่าเขาเก่ง ทั้งๆที่จริงๆเขาว่าลืมกินยาเขาเก่งตรงไหนหรอ ดังนั้นเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก่อนที่จะชมลูกมาฟังคลิปนี้กันก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะมีเทคนิคเคล็ดลับแนวทางในการที่จะชมลูกอย่างถูกต้องค่ะ โอ้โห เป็นคุณพ่อคุณแม่นี่มันยากจริงๆเลยเนาะ จะทำอะไรสักทีมันมันรู้สึกว่าโอ้โหมันจะต้องมีหลักการมีทฤษฎี แต่มันก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าคุณเกิดโพล่งคำชมไปโดยที่มันไม่ค่อยถูกต้องมันไม่ค่อยเหมาะสม แล้วมันก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นค่ะ สิ่งแรกที่พ่อแม่ควรจะทำเวลาชมลูกนะคะ ก็คือเราควรจะต้องชมที่พฤติกรรมการกระทำของลูกค่ะ ไม่ใช่ชมลอยๆมาว่าลูกเก่งจังเลย ลูกยอดเยี่ยมเลย อะไรแบบนี้นะ เพราะว่าลูกเขาไม่รู้ค่ะว่าการชมแบบนี้คืออะไร เขาเก่งตรงไหน เขายอดเยี่ยมยังไง ดังนั้นสิ่งที่เราควรจะพูดเพิ่มเติมไปหลังจากที่ว่าอืมเก่งจังเลย ยอดเยี่ยมจังเลย ก็จะต้องชมไปถึงพฤติกรรมของลูก เช่นเคสนี้แม่อยากจะชมลูกว่าอืมลูก เอ่อถึงแม้ว่าจะลืมกินยา แต่ลูกก็ยังสามารถที่จะควบคุมอารมณ์ตัวเองได้นะคะ สามารถที่จะโทรมาบอกแม่ได้อะไรแบบเนี้ย แม่อยากจะชื่นชมตรงนั้น เพราะแนวทางในการชื่นชมลูกเนี่ย เราก็หวังว่าพฤติกรรมดีๆเหล่านั้นเนี่ยจะคงอยู่ต่อไปนั่นเอง จริงไหม หลักการทักษะในเรื่องของการชม เราหวังผลให้พฤติกรรมดีๆของลูกจะยังคงอยู่ต่อไป เราก็เลยมีคำชมให้เขาเป็นกำลังใจนั่นเองค่ะและนอกจากนั้นแล้ว คุณพ่อคุณแม่นะคะ ไม่ควรชมลูกพร่ำเพรื่อ ชมกันจนรู้สึกว่าเฝือ ทำอะไรก็ชม อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันทำการบ้าน ซึ่งบางครั้งเนี่ยมันเป็นกิจวัตรประจำวัน หรือสิ่งที่เขาควรจะทำอยู่แล้วนะคะ ขอให้คำชมเนี่ยมันเป็นคำชมที่พิเศษ แต่ไม่ใช่ว่ากว่าจะหลุดออกจากปากได้ก็ยากเย็นเหลือเกินก็ไม่ใช่นะ ดังนั้นเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็จะต้องคอยดูว่าเออเรื่องไหนสิ่งไหนที่เป็นพฤติกรรมที่ลูกได้ใช้ความมุมานะพยายามแล้วมันดีขึ้น อาจจะไม่ได้ถึงขั้นว่าสำเร็จก็ได้เนาะ แต่มันดีขึ้นแล้ว มันพัฒนาขึ้นแล้ว เราก็ให้คำชมเขาได้ และที่สำคัญมากๆอีกข้อหนึ่งก็คือว่าเวลาที่เราจะชมลูกอะค่ะ ขอให้ชมจากใจจริง ใจจริงส่วนลึกจริงๆ ไม่ใช่ชมไปแล้วก็สีหน้าท่าทางแววตา มันไม่สอดคล้องกับคำชม พอลูกเขาก็จะจับสังเกตได้ว่า อืม แม่ชมไปงั้นๆแหละ จริงๆแล้วแม่ก็ไม่ได้รู้สึกดีกับสิ่งที่เขาทำจริงๆ มันก็จะทำให้บรรยากาศเสียไปเหมือนเดิม สิ่งหนึ่งที่ผู้ปกครองควรจะต้องฝึกก็คือเรื่องของการเลือกคำชมค่ะ บางครั้งเนี่ยเราชมลูกแบบว่าดูเขาเป็นเทพเกินเหตุอะไรแบบนี้เนาะ มันอาจจะทำให้เด็กรู้สึกว่าฉันยิ่งใหญ่ ฉันเหนือคนอื่นอะไรเงี้ยนะ แต่จริงๆแล้วไอ้ ไอ้ข้อนี้นะคะ พี่หนุ่ยก็ ก็ใช้อยู่นะ บางทีชมลูกว่า เฮ้ย โคตรเทพเลย สมมติแบบลูกตีแบดเก่งอะไรแบบเนี้ย ก็บอกว่าโคตรเทพเลย แต่ว่าสิ่งที่เรา ที่เรากลัวก็คือว่าเอ่อลูกจะเหลิงจนเกินไปนะ ลูกจะรู้สึกว่าได้ใจหรือรู้สึกว่าตัวเองเก่งกว่าคนอื่น เช่นคำชมที่แบบว่า อืม โคตรอัจฉริยะเลยลูกเรา หรือว่าโหเทพเลย หรือว่าโหเนี่ย เอ่อ บุคคลอะไรนะ เขาเรียกว่าระดับประเทศระดับชาติระดับโลกกับชาติมาเกิดหรือเปล่าอะไรเงี้ย อันนี้คือคำชมที่เขามองว่าควรจะระมัดระวังนะ แต่ว่าถ้าเรารู้สึกว่าเราชมแล้วลูกเราไม่ได้เหลิงไม่ได้อะไรก็ ก็พูดนะ พี่หนุ่ยก็พูดอยู่นะคะ ว่าโหโคตรเทพเลย เออเจ๋งสุดๆเลยอะไรแบบนี้ ถ้าเขาทำพฤติกรรมอะไรเงี้ย เราอาจจะเป็นเรื่องของการล้อเล่นหรือว่าชมแบบขำๆ ดูสัมพันธภาพแล้วดูบริบทเป็นหลักแล้วกันนะคะ ก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ลองไปฝึกแล้วกันนะคะ เวลาที่จะชมลูกก็อาจจะต้องมีเทคนิคเคล็ดลับนิดนึง และมันก็จะทำให้การชมเชยของคุณครั้งเนี้ยไปส่งเสริมและให้กำลังใจลูกให้ทำพฤติกรรมดีๆเหล่านี้ต่อไปค่ะ